สองคนหรือของพี่เกียรติศักดิ์นะคะก็จะเห็นในเฟซว่าเราเริ่มดำเนินการโครงการตลาดน้ำไปด้วย
น้ำลาดสวายเพื่อที่ว่าจะให้พี่น้องในชุมชนลาดสวายในในในเทศบาลลาดสวายนะทุกคนนะฮะได้มีนะฮะจากท่าน
ท่านเลขา
เลขานะฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะฮะสจตู้ยาสามัญประจำชุมชนวันนี้นะฮะซึ่งบรรจุในเรื่องของยาสมุนไพรเสริมภูมินะฮะในเรื่อง
นะคะแล้วก็ตอนนี้ยิ่งสบายใจมากขึ้นเลยคือว่าทางวัดได้อย.ช่วยช่วยเรื่องเอ่อวัตถุดิบกับท่านนะคะแต่ในเมืองไทยไม่
ครับ ชุมชนหัวหน้าหมู่บ้านนะครับท่านอสมทุกท่านนะฮะผมนะฮะน้องโฟกนะครับไตรภพนะฮะ
สวัสดีครับผมพนมพรเพเนสวนครับ ดูแล ของลาดสวาย ก็เป็น
และทีนี้ มันก็ต้อง โควิดเนี่ยมันมันไม่มียาที่ขายโดยทั่วไปนะตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกๆมาก็ท่านกำรณวิทย์ ตู้จาง ท่านเป็นคน ไปสรรหายามาให้พวกเรา พระก็เลยจัดโครงการ ทอดพระป่าเพื่อนหายาช่วยเพื่อน ก็ได้เงินมาแสนกว่าบาทชุดแรกก็ได้ยาประมาณห้าหมื่นเม็ดเดี๋ยวยาห้าหมื่นเม็ดเนี้ย พวกผม
นะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะเล่าโครงการที่ทำที่บ้านแล้วก็ทำที่จะมีที่นี่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันแต่เรามาพูดถึงเรื่องโครงการตู้ยาตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมในนามของตัวแทนของท่านคำนวณวิทย์ ทูปกระจ่างหรือนายกแจ๊คนะครับตรงนี้เนี่ยที่เรามายืนตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าหัวหน้าทีมนะครับท่านคำนวณวิทย์ ทูปกระจ่างนะครับที่ มียาตัวนี้แหละครับในการที่ปัญหาโควิดของจังหวัดปทุมธานีต้องยอมรับว่ายาตัวนี้ทีแรกมานะครับก่อนที่จะมาเป็นยาตัวนี้เนี่ยเขาเรียกกันเมื่อก่อนเราใช้เคอร่า เคอร่าก็มีปัญหาขึ้นราคาแบบวันเนี่ยใครเป็นโควิดเนี่ยชิลไปแล้วเหมือนเป็นหวัดสองสามวันหายกินยาตัวนี้แต่ตอนนั้นมันหนักหน่วงผมเนี่ยวิ่งแจกทั้งจังหวัดปทุมธานีนะครับตีหนึ่งตีสองยังต้องรับโทรศัพท์หายใจไม่ออกนอนไม่ได้ทำยังไงเราต้องไปศึกษาวิธีการว่าโควิดเนี่ยรับมือยังไงหนึ่งสองสามสี่ต้องถ้าเป็นนายกเก่าผมไม่แน่ใจว่าชาวปทุมธานีจะได้รับการดูแลดีขนาดนี้หรือเปล่า นะครับในเรื่องของ นะครับวัคซีนเราจะได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่าในในขณะที่ต่างจังหวัดไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยพี่แจ๊คก็ ยิงตรงไปที่กระทรวงมหาดไทยว่าคุณต้องให้เรา ได้รับวัคซีนฉีดคนเท่ากับนครรังสิต ประชากรลาดสวายเยอะขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยถ้ามันไม่ทั่วถึงมันไม่มีระบบการบริ
ให้ผมใช้จนตลอดโครงการ ตลอดโครงการหมายถึงว่าตลาดเลิกเมื่อไหร่แกก็ ผมก็คืนพื้นที่ให้เขาไปนะก็ เราไม่มีค่าเช่า
โนดด้วยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ หมู่บ้านวรางกูลนะคะ โดย
ขอบคุณครับ ต่อไปครับหมู่บ้าน ซอยลำลูกกาหกสิบเจ็ดฮะ
ลำลูกกาหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
กรกฎสายสุนานะคะ เป็นอสมของหมู่เจ็ดนะคะ
ครับ
อ่า
หมู่สามหมู่สามครับ
หมู่สามใช่ค่ะขออภัยค่ะ หมู่สาม
รับยาต่อครับโอเค
ต่อไปหมู่บ้านลันลี่วิวค่ะ ลันลี่วิวก็จะเป็น
ไอดีไซน์ครับ
มาหรือยังคะไอดีไซน์
อ่าไม่เป็นไร
ไอดีไซน์ยังไม่รับนะคะ พี่โฮมนะคะ คุณนันนภัสนะคะ ประธานอสมหมู่ห้านะคะ รับผิดชอบ ทำป้ายชื่อให้หรือจะไปเปลี่ยนเองก็ได้นะคะ
ตู้นู้นด้วยฮะ เหลืออีกตู้หนึ่งนะฮะ
นะครับนะฮะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยถือเป็นเรื่องสำคัญนะฮะจริงๆแล้ว เอ่อเราได้ตรงนี้ไปนะฮะถือว่า อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นกำลัง